สวัสดีนะครับ สวัสดีนะนะครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้าใหม่จากทางร้านเรานะครับ เป็นชุดแฟลชไดรฟ์สุดคุ้มนะครับแฟลชไดรฟ์ต่อนกนะครับ หรือจะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ชุดต่อนกนะครับ โดยแฟลชไดรฟ์เรา1ตัวนะครับ เราจุเสียงให้ทั้งหมด 7 เสียงนะครับ แต่ละเสียงความยาว 6 ชั่วโมงเลยนะครับ เปิดกันแบบบดไปข้างเลยนะครับสำหรับแฟลชไดรฟ์เรานะครับ เราใช้เป็นของแท้นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับแอดไว้ เป็นผู้นำเข้านะครับ มีใบ cert รับประกันให้นะครับ ถ้าเสียภายใน 2 ปีสามารถถือไปเคลมได้เลยนะครับ ที่แอดไว้ทั่วประเทศนะครับ หรือส่งเข้ามาทางเพจเรา เคลมให้นะครับ แต่ ลูกค้าต้องเก็บ packing นี้ไว้ให้ดีนะครับ ถือว่าเป็นใบ cert นะครับ มีโค้ดรับรองทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แฟลชไดรฟ์นะครับ หรือ memory นะครับ มีโค้ดรับรองว่าเป็นของแท้ 100% นะครับ ซื้อของแท้นะครับ ใช้นานนะครับ ใช้นานไฟล์ไม่เสียนะครับ จุความจุได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นของ ปลอมนะครับ หรือของก๊อปนะครับ จะใส่หลายๆเสียงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ใส่ได้ก็ไม่สามารถเล่นได้จริงนะครับ เราก็เลยเลือกใช้เป็นของแท้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับของที่มีคุณภาพนะครับ อย่างที่เรา เกริ่นไว้นะครับ คือ เราจะมีเสียงนกนะครับ เสียงนกทั้งหมดอยู่ 7 ประเภทนะครับ ให้ นานาได้ เอาไปเลือกต่อได้เลยนะครับ ต่อนกได้เลยนะครับ เราจะมีเสียงนกกวักนะครับ หรือนกไก่นานะครับ เป็น นกอีลุ้มนะครับ นกอีคุม นกเขาชวานะครับ นกเขาใหญ่ นกเป็ดน้ำ แล้วก็นกกระปูดนะครับ เราจะมีอยู่ 7 เสียงนะครับ แล้วก็แต่ละเสียงนะครับ ความยาวทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะครับ 6 ชั่วโมงขึ้นทุกตัวนะครับ ฉะนั้นต่อกันยาวๆไปเลยนะครับ เปิดทิ้งไว้ได้นาน 6 ชั่วโมงเลยนะครับ เราจะมี 2 แบบให้เลือกนะครับ นาจะสะดวกเลือกเป็นแบบ Memory นะครับ Memory ก็ เสียบเข้าไปก็ไม่เกะกะนะครับ หรือจะเอาพกพาสะดวกก็เลือกเป็น แบบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ มี 2 แบบให้เลือกนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ มารีวิวให้ชม ว่าใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ เราขายกันอยู่ 199 บาทนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ง่ายๆนะครับ กดเปิดนะครับ กดแช่ ก็จะมีเสียงนะครับ
Bluetooth mode.
ครับ หลังจากเปิดแล้วนะครับ เราก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือ memory นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ โดยเราเสียบเข้าไปนะครับ ในกรณีที่เรามีหลายเสียงนะครับ เราก็เลยต้องมี คำนำหน้านะครับ ชื่อนกแต่ละชื่อนะครับ เราใส่เข้าไปให้ด้วยนะครับ เพื่อกันนานาหลงนะครับ แล้วก็มือใหม่นะครับ จะได้ใช้งานง่าย ๆนะครับ นี่นะครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้วก็จะเล่นเลย
เสียงนก
นะครับ
คุ้ม
จะมีชื่อเสียงนกทุก track นะครับ ทุก track นะครับ เวลา
เสียงนกเขาชวา
นะครับ เวลากดเปลี่ยนเสียงนะครับ
เสียงนกเขาใหญ่ เสียงนกเป็ดน้ำ เสียงนกกระปูด นกกวักหรือนกไก่นาวีหนึ่ง นกกวักหรือนกไก่นาวีสอง เสียงนกอีลุ้ม
นี่เป็นแบบแฟลชไดรฟ์นะครับ เราก็ใช้แบบแฟลชไดรฟ์นะครับ
Bluetooth mode.
แบบแฟลชไดรฟ์ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับพกพาสะดวกนะครับ ไม่ค่อยหายนะครับ แต่ถ้าใช้เป็นแบบ memory นะครับ ก็ไม่เกะกะนะครับ เสียบเข้าไปแล้วเราก็
Music. Music.
เดี๋ยวนะครับ
FM. Music.
เสียบเข้าไปแล้วก็ไม่เกะกะนะครับ
เสียงนก เป็ดน้ำ
นี่นะครับ อย่างที่ว่านะครับ แต่ละเสียงนะครับ เราจะมีชื่อเสียงนกให้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ นานาหลงเสียงนะครับ หรือมือใหม่ก็ใช้งานได้นะครับ
เสียงนกกระปูด นกกวักหรือนกไก่นาวีหนึ่ง
โอเคนะครับ เดี๋ยวเสียงแท้ๆ เดี๋ยวผมจะลง ให้ท้ายคลิปนะครับ เป็นตัวอย่างแต่ละเสียงนะครับ เพื่อให้นานาได้ตัดสินใจนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาเสนอขายนะครับ เป็นชุด Memory นะครับ หรือ Flash Drive นะครับ เลือกตัวไหนตัวหนึ่งได้นะครับ ในราคา 249 บาทรวมส่งนะครับ 249 บาทรวมส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ นานาจะสะดวกรับเป็น Memory หรือเป็น Flash Drive ก็ได้นะครับ โดยอย่างที่เราแจ้งไว้นะครับ แต่ละตัวเราใช้ของแท้นะครับ มี QR code รับประกันนะครับ สามารถเคลมกับแอดไว้ทั่วประเทศได้นะครับ โดยเก็บ packing นี้ไว้ให้ดีนะครับ ก็สำหรับใครอยากได้เป็นชุดนะครับ เป็นชุดเลยนะครับ เป็นชุดลำโพงบลูทูธพร้อมต่อเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ เสียงดังนะครับ แบตใช้ได้นานๆเลยนะครับ 5-6 ชั่วโมงได้สบายนะครับ ต่อนก ปกตินะครับ ตัวนี้ 249 บาท ตัวนี้ 199 บาทนะครับ เราจัดชุดนะครับ จะเลือกเป็นแฟลชไดรฟ์หรือ memory นะครับ เราจัดชุดอยู่ที่ 399 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นานาก็จะได้ลำโพงบลูทูธ1ชุดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น memory หรือ แฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับในราคา 399 บาทรวมส่งนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกมีลำโพงบลูทูธอยู่แล้วนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแฟลชไดรฟ์หรือ memory ในราคา 249 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สินค้าใหม่จากทางร้านนะครับเสียงต่อนกนะครับมัดรวมมาให้ ทั้งหมด7เสียงนะครับยาวเสียงละ7ชั่วโมงนะครับเอาไปเปิดกันจุกๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังรีวิวท้ายคลิปนะครับรีวิวแต่ละเสียงนะครับ ฟังคร่าวๆท้ายคลิปนะครับขอบคุณครับ
นกกวัก หรือ นกไก่นา เสียงนกอีลุ้ม เสียงนกคุ้ม เสียงนกเขาชวา เสียงนกเขาใหญ่ เสียงนกเป็ดน้ำ เสียงนกกระปูด